ใครจะกล้าขัดเจ้านาย เพจดังฉะ หนุ่มมือมิกซ์โพสต์รักเมียเขา เพื่อนช่วยออกตัว เพจดังรัวแฉะ หนุ่มมือมิกซ์ไม่ใช่มือที่ 3 แต่โพสต์หลงรักเมียเขา ซัดแค่แอบคุยก็ผิดแล้ว แถมเจอเพื่อนช่วยออกตัว ใครจะกล้าขัดเจ้านาย พาทัวร์ลงไปอีก เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับข่าวการเลิกราของยูทูบเบอร์หนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กับหมอลำสาวแพรวพราวแสงทอง ฝ่ายชายแฉเลิกกันเพราะฝ่ายหญิงมีมือที่ 3 ขณะฝ่ายหญิงก็แจ้งกลับว่าไม่ได้ไปนอนกับคนอื่น รับมีคนคุยแล้วรู้สึกดี แต่ไม่ได้เกินเลย พร้อมเผยเหตุผลน้อยใจสามีว่าไม่มีเวลาให้ลูกเมีย ก่อนที่ฝ่ายบิ๊กจะโต้กลับอีกรอบ เล่าสาเหตุที่มาโพสต์ เพราะมีเรื่องราวสะสมจนสุดจะทนจริงๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 เพจดังบันเทิงหน้าตุ๊ดที่ได้ติดตามเรื่องราวนี้มาตลอด ก็ได้มีการโพสต์สเตตัสบุคคลหนึ่ง ซึ่งหลายคนคาดว่าหมายถึงมือที่ 3 ของคู่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพรวพราวแสงทอง ก็มีบางคีย์เวิร์ดที่สื่อถึงเขาก่อนหน้าอาทิ ต้องรอให้จุดก่อนถึงจะถือว่านอกใจหรอ แค่แอบคุย แอบมีใจก็ผิดแล้วจ้า ปากบอกว่ารักแต่สิ่งที่ทำสวนทางหมดเลย เมียเขาคือเป้าหมายบ่ แฮชแท็กหลงฮักเมียเขา เมินคือบ่อายแนะวะ ตูคือเขินแท้ล่ะ เมินไม่ใช่มือที่ 3 แต่เมินคือตัวแปรอีกตัวที่ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก ยิ่งโพสต์ว่าหลงรักเมียเขาอีกจบจบแล้ว ตูเลือกฝั่งแบบล้านเปอร์เซ็นต์ แอดเคยโพสต์ 2-3 โพสต์ให้ปรับความเข้าใจกัน แอดขอโทษครับ แฮชแท็กตูเป็นบิ๊กตูก็ไม่ทน ด้านปานส้นน่องเลย แฮชแท็กเขามีผัวไม่มีผลบ่ บ่มีปัญญาหาเมียปานนั้นเลยติว่า หนหวยเด้ค่อย นอกจากนี้ทางเพจยังได้แชร์ภาพโพสต์ของบุคคลหนึ่ง บอกว่า เพื่อนมือมิกพูดมาเงี้ย เป็นตูตูเลิกคบ เพื่อนหาทัวร์ให้อีก แฮชแท็กถ้ามาพิมพ์แบบนี้ แปลว่าผู้หญิงเขาเข้ามาหาใช่มิ โดยข้อความดังกล่าวระบุว่า มือมิกก็เพื่อนผมถามตรงๆแล้ว ใครจะกล้าขัดเจ้านาย ออกแล้วล่ะ ลองมีเจ้านายมายั่วสิ ถ้าเป็นผู้ชายจริง รอดยากครับ